สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมาพบกับผมนะครับ เกษตรพาเพลินนะพี่น้อง นะครับวันนี้ก็พาพี่น้องมาดูนะครับต้นทุเรียนนะครับ สาเหตุที่ ผม ใช้ตะแกรงนะครับ นะมากั้นทุเรียนแบบนี้นะครับนะ เหตุผลก็เพราะว่า ไก่ที่บ้านเยอะครับ นะซึ่งถ้าเราไม่กั้นไว้นะครับ ไก่ก็จะเข้าไปจิกไป กัดยอดทุเรียนอ่อนนะครับซึ่ง ก็มีบางต้นนะครับที่ เจ้าน้องไก่นะไปจิกยอดทุเรียนนะครับ การปลูกทุเรียนนะครับอันนี้ผมเองก็ เป็นมือใหม่นะครับนะผมเองก็เพิ่งศึกษาเรียนรู้นะครับ นะช่วงนี้ก็อยู่ในวัยอนุบาลนะพี่น้องซึ่งทุเรียนนี่ปลูกมาสักประมาณสักหนึ่งเดือนนะ นะก็กว่าโดยประมาณนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงที่แดดนะช่วงนี้ก็ประมาณ บ่ายสามโมงนะครับ ซึ่งเป็น ช่วงจังหวะที่แดดค่อนข้างร้อนนะครับเพราะฉะนั้น ผมก็เลยต้อง นำนะครับ ผ้านะครับซึ่งเป็น นำถุงถุงปุ๋ยนะครับก็เป็นถุงปุ๋ยที่เหลือใช้นะครับ เอามานะครับ บังแดดช่วงประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณสักบ่ายสองนะครับบ่ายสองลงมานี่ก็เป็นแดดที่ ค่อนข้างแรงนะครับโดยเฉพาะภาคอีสานเรานะครับ อันนี้เป็นทุเรียนที่ปลูกนะอยู่ประมาณสักแถวจังหวัดนครราชสีมานะครับ ซึ่งเป็นนะพื้นที่ราบสูงนะครับอากาศค่อนข้าง จะร้อนเป็นพิเศษนะครับโดยเฉพาะช่วงประมาณสัก ตั้งแต่ ประมาณบ่ายโมงนะลงมาถึงประมาณสี่โมงเย็นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องนำนะ วัสดุเหลือใช้นะครับมาอำพรางแดดนะครับ นะอันนี้ก็ป้องกันเพื่อไม่ให้ทุเรียนเขาโดนแดดแรงเกินไปนะครับ ก็มีบางต้นนะครับที่นอกอากาศนะครับซึ่ง อันนี้ ก็อยู่ในจังหวะช่วงหน้าหนาวนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยนะครับก็ต้อง สร้างอุณหภูมิให้เขานะช่วงกลางคืนนะครับ ผมจะเอาถุงทึบแสงนะครับประมาณนี้ถุงปุ๋ยนะครับ ก็จะมาล้อมนะครับล้อมมานะบริเวณนะต้นเขานะครับ ซึ่งเป็นการปรับอุณหภูมิให้ทุเรียนนะครับก็มีต้นนี้นะครับที่ ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับก็มีหลายต้นนะครับก็ปลูกประมาณสักสิบเกือบยี่สิบต้นนะครับ ต้นนู้นนะครับก็ปลูกก่อนต้นนี้นะครับนะ ลักษณะ อ๋อ ลำต้นนะก็จะสูงกว่า นะต้นนี้สักเล็กน้อยนะครับ นะซึ่งเป็นทุเรียนนะที่ปลูกได้ประมาณสัก หนึ่งเดือนกว่าๆโดยประมาณนะครับผมจะใช้ พวกวัสดุเหลือใช้อย่างนี้นะครับมานะเป็นที่กำบังเพื่อไม่ให้น้องไก่ เข้าไปเขี่ยหรือไปจิกยอดทุเรียนนะครับ ก็มีนะวัสดุเหลือใช้อื่นเช่นถุงปุ๋ยเก่านะครับที่ไม่ได้ใช้งานแล้วก็ มานะปิดบังอำพรางแดดช่วงประมาณสัก จากหลังเที่ยงมานะครับก็จะปิดไว้ เพื่อไม่ให้เขาปะทะแสงแดดร้อนเกินไปนะครับพี่น้อง นะอันนี้ก็นะผมเองนะ ไม่กล้าที่จะสอนใครนะครับอันนี้เพียงแต่ว่ามาทำคลิปให้พี่น้องได้ดูนะครับ เอ่อถ้าพี่น้องท่านไหนนะมีความคิดเห็นนะที่ เอ่อ ดีนะครับอันนี้ก็สามารถคอมเมนต์นะครับผมยินดีรับฟังนะครับแล้วก็ อ่านทุกคอมเมนต์นะครับนะ โดยเฉพาะพี่น้องที่เคยปลูกทุเรียนและประสบความสำเร็จอันนี้ก็ต้องนะ ขอความรู้จากนะทุกท่านนะที่เคยปลูกนะครับ นะช่วงนี้ผมก็อยู่ในวัย เรียกว่า อยู่ในเวลาศึกษาเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับการปลูกทุเรียนนะครับซึ่ง นะเป็นมือใหม่นะพี่น้องผม เกษตรพาเพลินนะครับก็ เรื่องต้นไม้ชนิดอื่นเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างที่จะดูแลง่ายนะ แต่ผมยอมทุเรียนนี่แหละนะผมปลูกนะ คือจริงๆเคยปลูกมาแล้วนะครับแต่ว่าทีเนี้ยคือจังหวะที่เราไม่ได้อยู่บ้านอะไรเงี้ยก็ฝาก คนในครอบครัวบางทีเขาก็ลืมรดน้ำบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้น นะทุเรียนต้องได้รับการเอาใจใส่ดูแลเป็นพิเศษนะครับโดยเฉพาะทุเรียนเล็กนะครับ นะสำหรับท่านที่ยัง ไม่เคยปลูกนะครับหรือคิดจะปลูกนะครับอันนี้ก็ ก็ต้องขอแนะนำอย่างนี้นะครับว่าเราต้องศึกษาเรียนรู้นะครับว่า วิธีการปลูกอย่างไรนะปลูกยังไงนะครับปลูก แล้วต้องดูแลอย่างไรนะครับอันนี้ก็นะพี่น้องก็ต้องไปศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับสำหรับผมนะผมยังมีความรู้น้อยนะเกี่ยวกับการปลูกทุเรียนนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องลุ้นกันต่อไปว่า ในอนาคตนะจะเป็นอย่างไรนะครับ นะซึ่งเป็นนะมือใหม่หัดปลูกทุเรียนนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้นะครับพี่น้องผมเกษตรพาเพลินนะต้องขอลา นะพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอให้ ทุกท่านที่มารับชมคลิปนะครับนะ นะจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับนะสุดท้าย นะต้องขออำลากันไปนะ ด้วยภาพสวยๆงามๆกับใบทุเรียนสวยงามนะครับ นะพี่น้องนะ นะขอให้ทุกท่านคิดสิ่งใดสมใจปรารถนาวันนี้ผมเกษตรพาเพลินต้องขอกราบมาลาพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ